ค่ะ แตงโมพารวยขอกราบสวัสดีสายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะก็เป็นมื้อวันพระค่ะ ปกติแล้วแม่ครูก็บ่ขึ้นหอเนาะค่ะ แต่ว่าค่ะมี เอฟ ซี เพิ่นมาจากต่างประเทศเนาะค่ะ แม่ครูก็เลยถือโอกาส ค่ะขึ้นหอเอาตัวเลขตัวเบอร์มาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาค่ะก็เป็นความโชคดีของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ปกติแล้วแม่ครูก็จะบ่ขึ้นหอค่ะ จะเป็นมื้อวันหยุดเนาะค่ะ ค่ะจั่งใดเราก็จั่งไปติดตามตัวเลขตัวเบอร์ เพราะว่ามื้อนี้ค่ะ ปู่สิให้แนวทางกับลูกกับหลานจั่งใดสำหรับแนวทางอาหารกลางวันและก็อาหารรอบดึกๆเนาะค่ะ พี่น้องเราก็จั่งไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันกับแตงโมพารวยค่ะ
อืมลูกร้านก็ได้มาห่วมบุญกันเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
หลายผู้หลายคนอันนี้ผ่านมาทั้งของอีนางแตงโมพารวยเออนายกิตติพัฒน์อืมจันทอนร่วมสะสมข้างบุญมาอย่าง หืม คือหยัง
ค่ะปู่
สองร้อยแปดสิบสามจุดสี่หกมันหยัง
เพิ่นโอนมาก็เลยเอาขึ้นให้ปู่จ้ะปู่
สองแปดสามจุดสี่หก นางปิยนุชปักกระชานางห้าเก้านางเช้าชิตาลีคำรีมาสองร้อยบาทเนาะ นางบางอ่อนอืมมาช้อนสองร้อยบาทพร้อมครอบครัวเออร่วมยอดเรียกเป็น เกตสี่สองจุดสี่หกเกตสี่สองจุดสี่หกถูกต้องไหม คือเหตุจะถึงมันคือไม่ถูก
เพิ่นโอนมาจ้ะปู่ก็เลยเอาขึ้นให้ปู่เบิดจ้ะ
อ่ะ อันนี้นางพึกษาผ่าพึกษาผ่าปุยกระโทกสองร้อยสิบเจ็ดน้องนางอังคณาการพันสองร้อยบาทนางมะลิวงมะอือหนึ่งพันบาท พร้อมกับนางขวัญตาคนกลางสองร้อยบาทเนาะอ่าขอให้มือโฉกมือหลับมือโฉกมือมันอายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ่าจะลืมจะลืมอืม ว่าถึงกับหลายคือเก่าอะไรยืมขนาดยืมว่าท่านเอาคืนนะอืม
ครับปู่
ค่ะปู่
เออลูกหลานพ่อทำบุญว่าขาดขายหรอกอืมว่าต้องห่วงคนสายบุญขยางเดินทางถูกทางถูกต้องอืม
ครับ
อยากให้ปู่อวยพรวันเกิดครับอืมนายเรียม ยุพินฉะน้อยเกิดวันที่ชาวห้าผมทำอาชีพค้าขายครับอืม เอออาขอให้นายเรียมอืม ยุพินฉะน้อย ขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขาพระหึงหึงแล้วก็รวยเข้ามาขาดหึงแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่มเออเกิดว่าคือข้าวหาอืมอาให้อายุมันก็ยืนอายุจักยาวมือแล้วลูกเด้อขั้นมือปืนยางว่าได้อืมตายว่าตายเข้ากับเขาลูก เอาจักเจ็ดสิบกับพ่อเด้อลูกเด้ออายุเอาเอา ผู้ใดเกิดมือนี้เอาเจ็ดสิบอืมนั่นก็พ่อก็เกิดมือนี้ว่ะ เออเอาเก๊คือก็ได้หรอกต่ออายุนั่นอืมโอ้ยอันนี้ก็เว่าแล้วก็สมพรโพเจอมาสมพรคนละสมพรเด้อ
ค่ะปู่
อันนี้นางสมพรกินเจือว่าไม่กินเกลือเรื่องนั่นกูจอจานเนี่ยกินเกลือว่าไม่กินเกลือเขาจะนั่ง
ครับ ครับปู่
เพราะครอบครัวได้ร่วมบุญกับองค์ปู่หนึ่งพันบาทอ้าวขอให้นางสมพรกินเกลือขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพหนึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกนะให้เจริญเจริญทำมาค้าขึ้นมันเป็นใช่อย่างเงี้ยนะอันนี้ผ่านมาทางช่องไอพารวยนางไข่มุกศรีอภัยร่วมบุญกับองค์ปู่ห้าร้อยบาทเนาะอ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพหนึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นผู้ใดก็ได้อืมอ้าวได้คือห่วมบุญห่วมผ้านอโทธนาพรเพ่งผ้าเนาะปกติเขาว่าเพ่งเผาหรือเนาะอันนี้เขียนว่าเพ่งผ้ามันคนละคนบ่ถูก
ครับปู่
ค่ะปู่
พอว่าบ่เหมือน
ชื่อคือกันนะปู่
โอ้ธนาพรเพ่งเผาล่ะเจ้าแต่ว่าเรื่องใครๆอื่นเพราะว่าเพ่งผ้า
<laughs> ได้
เพราะว่าเขียนผิดนะลูกคือนักแตงโม
ค่ะปู่
เออนักลองไอ้เออผ่านมาทางไอ้ไอ้ลืมใช้สระเอพอปูว่าครับไปดูใหม่นะมันเชื่อพ่อนะธนาพรเพ่งพาว่าค่ะแต่ปกติเขาธนาพรเพ่งเผานะลูกนะไม่เชื่อคอยดู
ค่ะ
เออถวายปูกาหนึ่งร้อยบาทพร้อมถวายพวงมาลัยห้าพวงใช่หรือไม่
ค่ะปู่ แม่นอีหลี แม่นค่ะปู่
นั่นลืมสระเอเห็นไหมท่านว่าพอพอเช็คพอเช็คพอคือหูกาเขาหูกาบอกเลยพอถือดอกเรื่อง
<laughs> ครับปู่
อ่าขอให้นางธนาพรเพ่งเผาหรือเพ่งผ่าก็ช่างให้ได้รับเนาะเออบุญกุศลที่ได้รวมสร้างเนาะลูกเนาะให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาพและหึงแล้วก็คือพอคือเห็นทะเลเอคือคือกระถินเนาะโอ้คนมันบอกไว้นะเรื่อง
ค่ะปู่
ครับ
สาธุจ้ะปู่
อืม เออนางปัทมาพรทองถือปัทมาพรทองถือกับนายกบหรือเขียดบอกเออคือนางปัทมาวาราตี้เออร่วมบุญเออเพราะว่าถือว่างอมเมื่อเพิ่มให้มือเยี่ยม
ครับ
เพราะว่าเรื่องคือคือแบบ
ได้อีหลีติปู่
เออถ้าว่าเธอรักของมือเราถามเหมือน
<laughs> ว่าจากปู่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ
โอ้ยคือนางปัทมาวาราตี้พ่อเบาดอกคือคือดอกคือหน่อยแค่พ่อว่าหรือคือคือได้พ่อจำได้รู้ที่ความเบาพอ
<laughs> ครับปู่
เมื่อกี้พอเพิ่มมาร้อยหนึ่งเดือนรู้ไปสามร้อยอ่ะ
อยากนะ
ครับ
ป่าเขาถือว่ารู้ขึ้นบ่ละลูกค้าป่าคู่
ข้อยบ่เห็น
เอาก็คือพ่อถือให้ขึ้นปะคือนางปัทมากับเพียรบอกเออพ่อจะให้คืนนะถือว่าให้เกินปกติสองร้อยเมื่อนี้สามร้อย
เห็นเผา
เออเอาเอาให้ข้าประทูจักสิบเก้าคือเก้าแล้วเด้อ
ครับผู้สิบเก้า
เอาขันมันได้เอาเอาเป่าขายมันหมด จะได้ไปจำศีลจำศีลรุ่น
โอ้
วันทูคือทักสี่ห้าหกวันทูคือทักสี่ห้าหกโอ้จำจำศีลรุ่นไหนลูก
จำศีล แตงโมค่ะปู่
โอ้
เออนั่งจำโมกใครหรือว่าจำศีลน้ำมือกบกูชูยางเหลือง
ค่ะปู่
กูได้ปะกูลงไปวะ กูคือรายการมาเนาะ เออรายการนี่กูลงหรือยังเนาะกูเลยลืมค่ะ กูคะรับโทรศัพท์เอฟซีอยู่ผัดวายเนาะเอาอีนางแตงโมขอคารวะวันพระวันศีลเนาะอ่าขอให้อีนางแตงโมเออมือโขกมือราบมือโขกมือไม้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกเจริญเจริญนะ
อันนี้แล้ว
อ่ะรับให้แล้ว
ของลูก
อันนี้ของอีนางนาคน้อยตัวใจเออขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดเลขที่เก้าเก้าแปดขอคารวะอ่ามือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
สาธุ
เออไม่งั้นอีกไม่งั้นยืม
ยิ้มยิ้มอยู่
ว้าชาตินี่ยังว่ามันเปิดจะย่างจะยืม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสามตัวจะลืมบอกมันคือตัว
โซ่ โซ่โศกลาบตะปู
โอ้ยพ่อตรวจให้แล้วว่าค่ะ
เป่าให้ลูกให้หลานนะปู
เออเด็กน้องมันมากว่ายืมมันถือว่ากัดพอจะกัดพอโอ้ย
ครับ
ยืมเรียก
โลกของน้องบึงครับ
โอ้ของอีหวึง ของอีน้องหวึงว่ะ
ครับอีบึงไอ้น้องบึงไฮโซครับ
เออ โอ้อีนั่งหวึงบอกให้โชคเขาไปถามน้องเด้อเนาะยืมเนาะ
ครับลูกสาวในย่างแอนลูกสาวเกยเหียนครับ
เออพ่อคืออมมาลุกคุกคุยให้ดอกยืม
ครับ
พ่อก็ว่ามันฉากเนี่ยพ่อก็ตกใจหมดมายืมเนาะโอ้พ่อแหลมเป็นใจร่างเอาปัจจัยออกก็ปัจจัย
ครับปู
พ่อคือตรวจพิษตรวจคือ เอายืมขังได้มือยืมวันพายืม
ครับปู
เออเป็นน้องอีน้องบึงมาว่าค่ะ
ครับปู
โอ้ของดีของขลังรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพระค้าพร้อมปู่ตาปู่พุ่มปู่ปู่พุ่มเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ่ายเจ้าท้องเออลงมาชักงานให้ ให้น้องอีนางบึงแล้ว เยี่ยมเอาไปซื้อแล้วก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับปู
เออไปซื้อแล้วก็ให้ได้เงินถุงง่ายๆเออ คือมันคือโปงหนอกโปงหนอกของมัน
สามน้องครับปู
โอ้หมายคือกับเรื่องเอาไปรักษารักษากับของ
ครับ
เยี่ยม
ครับ
ขั้นเธอก็คือแล้วเขาถือว่าเอามาเหมือนบ้านถือมืออื่นเนี่ยยืมได้ไปหาเธอปวดปวดยางคนก็ยืมเออ เอาไป เอาเล่นทุกบ้านแล้วยังไม่พอขึ้นหัน
ว่าจ๋า ว่าจ๋าปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
ของผู้ขาก็ออกคือกันถึงไม่พอเป่าหายว่าจะตายพอคนตายคนอะไรเงี้ยเอ้ย เรื่องมาออกแบบพอถือก็เดือดนะเรื่องเออ
ครับปู
เออ
ปู
เออว่าจังไหน
แตงโมฝากถามว่าโจรโจรปล้น
มันไกลกันปานนั้นถึงเรื่อง
โจรปล้นปลาแดกกันบ่มันกับปูกันเนี่ย
เอาแบบโจรปล้นมาม่า
ฟังแต่ประเดี๋ยวค่ะพอเรื่องโอ้ย
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์จ้ะปู่
เออฟังแต่ประเดี๋ยวค่ะลูกหลานเออ ประเดี๋ยวมันเปิดจังไหนลูก
บ่คือโจรปล้นมาม่าสิปู
เออมันมามันอยู่ในห่างเนาะ ประเดี๋ยวมันอยู่นอกห่างมันอยู่ในห่างเนาะ มันกับพิษพลาดได้เลยคือเบ้ย เกิดถึงมันกล่องเราแค่อันเดียวเว้ย ฟันแหลกเรื่องมือไงจุดตรงมามาชิบหกพอค่ะกูก็ฟันแหลกคุณน่ะ
โจรปล้นมาปะ
เขาเก๋ว่าเจ๊เอ๋เขาเก๋เก๋ฟันไงว่าทางกูฟันว่าทางนึงถามไปกูเรียบร้อยเลยเมื่อเที่ยงเมื่อข้างเมื่อเขาได้บัญชีกูเด็กคือคือมาแข่งกูว่าหาฟาดเอ้ยเออจักโดนพ้นตายเรื่องพ้นไปเลยว่าทางเรื่อง
ครับปู
ออกมาบ่มีหอด พ่อกูเรื่อง ทะลุมดลูกหลานพ่อมือแรกจูบพวงไม่กระโดด ฟันอีก้อยหรือได้ไปเรื่อง
ก้อยดึกสิครับ
ก้อยดึกเอาอีกแล้วคือพอกระตามแล้วพวกอยากกระถึงก็ก้อยดึกใช้มือคบผมมั้งหรือมั้ง ก้อยดึกวันนี้ได้ โลละเท่าไหร่รู้จักไหมเนี่ย ก้อยดึกเจ็ดสิบบาท
ก้อยดึก
ก้อยดึกเจ็ดสิบบาทโอ้ขายถือว่าดี
ครับปูขายถึงกันบ่ปู
ไปจองไปจองยืมไปจองจะวิ่งไปมาเสมอ
ครับปูครับ
เออ บอกเขาด้วยว่าหกทุ่ม เอาไว้ให้หน่อย เออขณะนี้ยืมปิดร้านยืมไปเมื่อทานหกทุ่มไปเอาโอเคแล้วค่อยปิดร้านบอกเขานะ
ครับปู
เจ็ดสิบเอาหลายๆชุดก็หยิบ
ครับปู
หลายชุดพอขั้นเอาหน่อยคือมันจะว่าอิ่มเนาะ
ครับปู
เออหมดแล้วเนาะลูกเนาะ
ครับปู
เออมือนี้วันถึงวันพระอืมอ่า ชักกระกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์เนาะลูกเนาะอืมเอามือนี้พ่อพ่อได้บอกเรื่องแล้วลูกเด้อพ่อบอกแค่ว่าก็เยอะผู้ใดอยากนะอืม
สาธุสาธุครับปู
เออแล้วก็อายุขาดทุกท่านพ่อกระโตหายเร็วเนาะขาดทุกท่านเนาะ
ครับ
เออคิดเก็ตอืม
ต่อถือต้องแล้วบ่ปู
หัวก็ว่ามันถือแล้วจังว่าครับก็ถือว่าว่าเราเรื่อง
ครับปู
อ่าพอแล้วเนาะ
ครับปู
อ่าขอให้ลูกให้ร้านทุกผู้ทุกคนมือโขมือหลับมือโขมือไม้อายุนะสุขภาพยืนแล้วก็รวยเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู
มันเว้าไปเนาะปวดแขว ปวดแขวเลย ยามเว้าบ่เก็บเป็นหยัง แต่
ครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับอ่าแอดยิมกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับมือวันพระมื้อนี้เป็นมือวันศีลวันพระครับอ่าตามที่จริงทั้งหอกะบ่ได้เปิดนะครับทั้งอ่าปิดครับแม่คู่อ่าปู่ให้แม่คู่โทรเอิ้นลูกศิษย์ลูกหากะทันหันครับเพราะว่าขึ้นหอด่วนว่าซั่นว่าอ่าครับก็มี เอฟ ซี เพิ่นมาจากต่างประเทศประเทศเยอรมันครับเพิ่นมาสักการะกราบไหว้ปู่เพิ่นก็ตั้งใจมาแล้วครับอ่าแม่ปู่ก็เลยให้อ่าเพิ่นขึ้นอ่าคารวะครับผมแล้วก็ แอดยิมก็ได้นำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับบางส่วนนะครับเนาะหรือว่าคุณศาสตร์สุดท้ายครับกับเมื่อกี้ท่านนะครับที่นำขึ้นเพราะว่ามันก็จดรายชื่อบ่ทันครับเพราะว่ากระทันหันครับเพราะว่าเป็นวันหยุดครับช่วงสวยๆหน่อยก็จะจดว่าซั่นว่าครับก็ได้จดเป็น เอาขึ้นบางท่านขึ้นถวายให้ครับก็มีคุณศาสตร์สุดท้ายนะครับอ่าปู่อ่าเพิ่นได้ร่วมบุญมาครับเพิ่นก็ร่วมมาตลอดผ่านทางช่องแอดยิมมาครับผมก็หลายบาทพอสมควรครับผมแล้วก็ปู่ก็เลยต่ออายุให้คุณศาสตร์สุดท้ายเลยครับเด้อวันที่หนึ่งครับกรกฎาคมครับผมต่ออายุให้คุณศาสตร์สุดท้าย สิบเจ็ดปีครับอ่าต่ออายุให้คุณศาสตร์สุดท้ายสิบเจ็ดปีอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์ก็ได้ หนึ่งเจ็ดก็ได้หรือว่าเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับเด้อคำว่าเจ็ดสิบปีสิบเจ็ดของปู่นี่ครับมีความหมายครับกับ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลเด้อครับเด้อ ต่ออายุให้คุณศาสตร์สุดท้ายสิบเจ็ดปีครับ ครับแล้วก็ปู่บอกว่าครับ เอฟ ซี ท่านใดครับจะเดินทางมาหอปู่ชีปะขาว หอปู่ตาเลยครับเด้อหอปู่ตาเดินทางทางมาบ่เกินเจ็ดสิบกิโลครับบ่เกินเจ็ดสิบกิโลครับถือเป๊ะเลยว่าซั่นว่าครับพิจารณาดีๆครับผม สำหรับแนวทางค่าอาหารกลางวันครับแนวทางค่าอาหารกลางวันนะครับเนาะครับอ่า ค่าปลาทูอ่าสิบเก้าบาทนะครับเด้อค่าปลาทูสิบเก้าบาทครับค่าปลาทูสิบเก้าบาท ครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ ก็หลาย เครื่องเนาะครับอ่าครับผม ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าทั้งช่องจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับสัญญาณชัดเจนดีบ่ครับอ่าเพราะว่าฝนมันตกเนาะครับเนาะอ่าฝนฝนก็ตกพึ่งเศร้าครับผมสัญญาณบ่ชัดเจนประการใดครับก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับสำหรับ อ่าปู่ให้ตัวเลขหรือว่าให้โชคให้หมาน เอฟ ซี มาจากประเทศเยอรมันครับให้คุณพี่เพิ่นก็คือหนึ่งเจ็ดกับสิบเก้าด้วยครับเด้อหนึ่งเจ็ดกับสิบเก้ากับมาตรงกับปู่ต่ออายุให้คุณศาสตร์สุดท้ายครับผมให้คุณศาสตร์สุดท้ายสิบเจ็ดปีนะครับเด้อสิบเจ็ดคำว่าสิบเจ็ดนี่ระวังหนึ่งศูนย์หรือว่าหนึ่งเจ็ดหรือว่าเจ็ดศูนย์ครับอากาศ เอฟ ซี ทุกท่านครับพิจารณาคำบอกคำจาของปู่ดีๆทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับผมมื้อนี้มื้อวันศีลวันพระอากะขอ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านโชคโชคมันมันกับตัวเลขขององค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาเฮาครับเป็นอันใดก็จะเลื่อนลงเรื่องทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ที่ร่วมบุญร่วมกุศลมาครับให้โชคโชคมันมันความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับให้มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่าน